กลุ่มหนึ่งมันเริ่มชัดตั้งแต่ cycle ดอกเบี้ยน่าจะเป็นขาลงแล้วกลุ่ม
อืม
REIT กลุ่ม Infra Fund เนี่ยเริ่มดีขึ้นมานะครับดอกเบี้ยขึ้นนะครับเส้นสีเขียวขึ้นเนี่ยแต่ว่าของไทยเนี่ยปีนี้ก็อาจจะยังไม่ลงแต่บางคนก็อาจจะมองลงแต่ลงก็คงไม่เยอะนะครับพี่มนต์เทียบฟอร์มกันนะครับผมว่าปันผลเป็นยังไงนะครับปีหน้าแต่ละคน
ใช่ ไม่น่า
Dividend Yield ปีหน้าคาดหวังยังไงแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปคิดว่ามันเริ่มชัดแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าดอก
อืม ครับ
ตั้งแต่มีประเด็นเรื่องไซเคิลดอกเบี้ยน่าจะเป็นขาลงแล้วนะครับกลุ่ม
อืม
REIT กลุ่ม Infra Fund เนี่ยเริ่มดีขึ้นมานะครับจากภาพเนี่ยเส้นสีเหลืองๆเนี่ยก็จะเป็นตัวดัชนี Property Fund and REIT ที่ตลาดเขาทำนะครับ
อืม ครับ
Infra Fund เนี่ยน่าเสียดายไม่ได้อยู่ในนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะพูดถึงด้วยกันนะ Infra Fund ที่พูดถึงกันหลักๆก็จะมีอย่าง
อืม
JASIF แล้วก็ DIF ด้วยนะครับ ก็ดูจากภาพเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยครับพี่มนต์ว่าเวลาดอกเบี้ยขึ้นนะครับเส้นสีเขียวขึ้นเนี่ยตัวของทิศทางเนี่ยมันมักจะผกผันกันนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าดอกเบี้ยตัวพันธบัตรรัฐบาล10ปีเนี่ยมันขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะฮะตัวเนี้ยตัว
อืม
property fund REIT เนี่ยมันก็ลงต่อเนื่องเลยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มกลับด้านแล้วจะเห็นว่ามันเริ่มฟื้นแล้วแล้วถามว่าถ้าเกิดรอบนี้มันเป็นดอกเบี้ยรอบขาลงจริงๆเนี่ยพื้นที่ในการฟื้นก็ดูยังเหลือเยอะนะครับพี่มนต์เพราะเขาลงมาเยอะมากจริงๆนะครับ
อืม อืมใช่ ใช่ เป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นตอนนี้ดอกเบี้ยหยุดขึ้นแล้วก็น่าจะกลับทิศได้ไม่ยาก
นะครับแต่ว่าของไทยเนี่ยปีนี้ก็อาจจะยังไม่ลง
ใช่
นะครับหรือถ้าแต่บางคนก็อาจจะมองลงแต่ลงก็คงไม่เยอะนะครับพี่มนต์
ไม่น่าเยอะครับโอกาสลงค่อนข้างน้อยอยู่
ครับก็เงินเฟ้อของเราก็ ไม่ คือก็ไม่ได้ต่ำเป้าไปจนขนาดนั้นนะครับเพราะนั้นก็อาจจะไม่ได้
อืมใช่
ลงอะไรขนาดนั้นนะครับมาดูภาพถัดมาอันนี้ก็จะเมื่อกี้เป็นภาพราย week นะครับเป็นภาพ
อือฮึ
day มันก็สอดคล้องเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าเวลามันมีการขึ้นตัวของ
อืม
REIT มันก็ลงมาจริงๆนะครับผมก็
อืม ครับ
เป็นไอเดียแล้วกันทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่า ราคาช่วงของเขาเนี่ยอยู่ช่วงไหนนะครับดู5ปีย้อนหลังนะครับ
อืม
ช่วงราคาตอนนี้อยู่ประมาณ -1 กว่าๆเลยนะครับผมถือว่า-1
อืม
กว่าๆ standard deviation ก็ถือว่าต่ำค่อนข้างมากนะครับ downside ถ้ามันจะลงไป -2 เนี่ยมันก็เหลือแค่ 18% แต่ upside เนี่ยกลับไปค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็ 33% เลยนะครับอันนี้ก็ อาจจะเป็นการภาพของ mean reversion ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันลงมาเยอะค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ประกอบกับดอกเบี้ยที่น่าจะพีคไปแล้วด้วยนะครับ ทีนี้ไบก็เลยไปดูมาให้ครับพี่มนต์แต่นี้ต้องบอกก่อนนะครับตัว REIT หรือว่า property fund เนี่ยมันมีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำนะครับไบก็เลยไปเอาตัวที่พอมีสภาพคล่องใช้คำว่าพอจะมีนะครับถ้าเกิดเป็นนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยอาจจะเข้าได้อาจจะออกลำบากเลยแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะพอได้นะฮะตัวนี้คัดมาแล้ว
ครับ แต่ไง REIT นี่ก็ยังแนะนำเป็นถือเป็นระยะยาวนะ
พอมีสภาพคล่อง ครับ
ต้องเป็นปีๆขึ้นไปนะครับเพราะ REIT เนี่ยเป็นลักษณะของการลงทุนแบบระยะยาวจริงๆแล้วก็เน้นเรื่องของการปันผล
ใช่ครับเนี่ยตัวเนี้ยจะเห็นเลยว่าปันผลค่อนข้างดีหมดเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในโซนล่างๆนะครับใกล้ๆ 52 week low อยู่แต่ละตัวเนี่ยอย่าง
อืมครับ
CPNREIT เนี่ยก็ปันผลประมาณสักเกือบ 7% นะครับ FT REIT ก็เกือบ 7% ตัวของ LPF เกือบ 11 11% เลยนะครับแล้วก็ WAREIT ก็ 9% นะครับแต่ตัวก็ถือว่าปันผลค่อนข้างดี
อืม
แล้วก็ถ้ามาดูตัว Infra Fund นะครับพี่มนต์ดูจากกราฟนี่ก็แอบขึ้นเงียบๆแต่ขึ้นฟื้นขึ้นมาเยอะนะครับไบร์ทจำได้เลยในรายการเนี่ยจะมีชาวช่องเราถามพี่วัดนะครับว่าตัว
อืม
DIF เป็นไงเพราะช่วงนั้นมันลงเยอะมากก็เข้าใจนักลงทุนนะครับว่าอาจจะกังวลนะครับเอ๊ะมันจะลงต่ออีกหรือเปล่าอันนี้ก็เริ่มฟื้นชัดเจนแล้วนะครับถามว่าฟื้นขึ้นมานี้เนี่ยเหมือนจะเยอะนะแต่ถ้าดูกราฟจริงๆเขาลงมาเยอะกว่านั้นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีพื้นที่ในการฟื้นได้อีกนะครับอย่าง
ใช่
Year to date เนี่ยนี่เราเปิดมาไม่กี่วันก็ขึ้นไป 14% แล้วนะฮะ
อืม
ตัว DIF เมื่อวานก็ขึ้นไป 5% JASIF ก็เหมือนกันครับขึ้นมาประมาณ 8%
อืม
นะครับทีนี้เราก็เลยมาดูเทียบฟอร์มกันนะครับผมว่าอ่ะ มันปันผลเป็นยังไงนะครับปีหน้าแต่ละคน Dividend Yield ปีหน้าคาดหวังยังไงแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับอย่าง DIF เนี่ยถ้าเกิดเป็นคาดการณ์ปันผลปีหน้าเนี่ยตลาดคาดว่าจะปันได้ 1.1 บาทนะครับถ้าคิดเป็น Dividend Yield เนี่ย 12.4% แต่ว่าตัว DIF เนี่ยเขาไม่มี BOI แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบุคคลธรรมดาลงทุนเนี่ยก็โดนหักภาษีหน้าที่จ่าย 10% ถ้าเกิดหักออกไปเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก
อ๋อ อืม
11.2%
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครขอเครดิตคืนได้อันนี้ก็ได้เยอะนะฮะได้ 12% เลยนะครับส่วนตัว
อืม
รูปของ รูปแบบกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็น freehold ทั้งคู่นะครับผมส่วน
อืม
JASIF เนี่ยปันผล yield จริงๆน้อยกว่านะครับก็อยู่ที่ 10% นะครับเขาไม่โดนหัก BOI นะครับเพราะไม่ใช่เขาไม่โดนหักภาษีหน้าที่จ่ายเพราะว่า BOI เนี่ยมันยังมีผลอยู่ถึงปี 2568
อืม
นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยยังไงก็ดู yield ยังน้อยกว่าอยู่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็ JASIF เนี่ยจุดที่อยากจะปักธงไว้นิดนึงก็ตรงที่เขามีความเสี่ยงที่อาจจะเพิ่มทุนนะครับเพราะว่า AIS ล่าสุดก็ปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดเขาขายสินทรัพย์เข้ามาเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะต้องเอาเงินลงทุนเพิ่มแล้วกันอันนี้ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่ามันมีความเสี่ยงตรงนี้เข้ามาเท่านั้นเอง
อืม อืม
นะครับก็ถ้าเกิดแบบดู yield เยอะกว่านะตอนนี้เนี่ยตัว DIF ขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะก็ยัง
ครับ
ขึ้นมา 14% ถือว่าขึ้นมาเยอะกว่านะครับก็ยังมี yield ที่ดีกว่า
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นความเสี่ยงเพิ่มทุนเหมือนตัว JASIF นะครับ
อือฮึ
นี่ก็เอามาให้นักลงทุนลองดูและตัดสินใจแล้วกันนะครับ
ครับ